อู้ มองนี่ถึกเรียงกันสองโต้ครับข้างหน้านะครับเฮ็ด สวัสดีครับพี่น้องบองประโอนแซนทรายทุกผู้ทุกคนเด้อกรุบๆเนี่ยนะ มื้อนี้มายามเบ็ดแหละครับ เบ็ดที่ใส่ไว้ในเมื่อวานนะครับตอนแรกนะ ที่ห้วยเทิงนี่ครับ นี่พาพี่น้องมาลุ้น เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าสิมานบ่มื้อนี้ มาฮอดห้วยแล้ววันนี้ที่นี้ยังแต่เช้าอยู่ครับบ่ทันได้แจ้ง ดีปานใดอาจสิมืดๆแน่อยู่พี่น้อง พาพี่น้องไปลุ้นเบิ่งเลยครับ ครับ นี่ลังแรกเด้อพี่น้องลังแรก มาเริ่มลังแรกบ่ทันเห็น ถึกครับ ไปลุ้นลังที่สองครับ อู้ ถึกแล้วต้นพี่น้องนี่ ลังที่สองครับ โอ้ดินเยอะครับพี่น้อง ให้โดนบันไดแล้วเนาะ พี่น้อง ลุ้น ปรากฏครับพี่น้อง นี่ อันที่สองได้เลยเลยครับพี่น้อง ตรงงามๆอยู่ครับ เป็นลังที่สอง ครับ มันมีช่องว่างเป็นบางหม่องครับบางช่อง นี่ครับโบสที่ โอ้จบ อันนี้เป็นเหมือนเลยครับพี่น้อง จอกพัดมาได้สายครับมาทับ เป็ดเลยครับเฮ็ดจังได๋ป้าสิถือครับ ต้นไทรมาเป็นดีครับ ต้นเสาครับโอ้ จอกครับ มาทับเบ็ดเต็มไปหมดเลย อาจจะล่มตอนกลางคืนครับตอนดึก เบ็ดตัวนี้คือยังขั้นจมอยู่ครับ ป่ายังเนาะกิน ที่อยู่ให้บ่เนาะนี่เนาะครับพี่น้อง ครับ คันเบ็ดจมเลยครับ สิแม่นปลาคอปลาหยังพุ่นครับ คือบ่เห็นดินฮะ สิหลุดแล้วครับ บ่อยู่อีหลี ปลาเบ็ดจมไปเลยครับ โอ้เสียดายเนาะ ปลายังเนาะ น่าสิอยู่ให้เบิ่งแน่นะครับ <coughs> โอ้ข้างหน้าก็เห็นแล้วครับ อยู่พุ่น มันดิ้นอยู่ถึกแล้วครับข้างหน้าพุ่น คันนี้ก่อนคันนี้บ่ถึกครับ เหยื่อก็ยังดิ้นอยู่ ครับนี่ลังนี่ถึกนะครับ ลังนี้โตบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับ เกือบหลุดครับ ไปลุ้นไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง แล้วหลังนี้บ่เห็นเลยครับ ไหนน้อมึงนี่คือจังบ่เห็นเบ็ดเนาะ โอ้ข้างหน้าผมก็เห็นดินอยู่นะครับ โอ้อยู่ข้างหน้าผมครับ แนมเห็นดินอยู่ ครับพี่น้องนะดินอยู่ โอ้มีแต่ปลากดเลยครับ โอ้ดินแห้งตัวนี้ตัวงามๆอยู่ครับ มีแต่ปลาจอกครับ ได้3ตัวแล้วพี่น้อง โอ้ทางพี่จอกมาทับ เกี่ยวมาทับเบ็ดครับ ทับเหยื่อใต้เหมือนแล้วครับ โอ้ อยู่ทางหน้าพุ่นครับเห็นดินอยู่ครับ โอ้ไข่หมูเนาะเด้อเอาปูน มีตัวเคยกันตรองโน่น แต่นี่มันเตราเต้นี่หมดถือนะครับลังนี่ ตุ้ยนังโอเด้อบัด มีเตรกเอ็ด เหยื่อปลาอีดครับ บอกปูนตัวมือต่อตัวตีเตราที่เฮ้ยตัวนี้ หลังตัวนี้ถึกเลยครับ โอ้ ดินแห้งแท้ ครับ ตอนใส่มา มันเป็นดีครับ ตอนเช้ามาเนี่ยโอ้จากทับ ปิ้วมาทับเหมือดเลยครับ ครับที่นี่ มีแต่จอกครับ โอ้ ลังนี่ถือคือครับ อยู่ในเฮิมใหม่นะครับ ถือตัวหนึ่งครับ บ่ใหญ่ครับ ครับ ว่าจะบ่ถือ ครับ ปลากดครับคันฝนตกมือใดฝนขึ้นใดฝนตกนี่ ถึกดีครับ ได้ฝนตกมาจะขึ้นหากินครับพี่น้อง ครับ โอ้จกกระลักพี่น้อง โอ้ทางคุณครับ โอ้ มองนี่ถึกเรียงกันสองโต้ครับข้างหน้านะครับ ติดต่อกันเลยสองหลังครับ สองหลังนี่ ถึกเรียงกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ตัวใหญ่ครับ นี่ครับ อีกหลังหนึ่ง ทางพี่ก็ถึกครับ นี่ ทางพี่ถึกปลาเสี่ยมครับอันนี้ นี่ครับ ถึกปลาเสี่ยม อันที่ถึกปลากดครับ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ พี่น้อง ปลากดตัวใหญ่เลยมันตัวนี้ นี่ตัวใหญ่ครับโอ้ปลากดนี่ ครับ โอ้ขันตัวใหญ่ๆสิใส่ ถุงแยงไปก็มีน้ำหนักเลยนะครับ หลังนี้ถือ ปลาเสี่ยมครับ มือนี้ถือเรียงกันสองหลังเลยครับ ปลาเสี่ยม ครับ ปลาเสี่ยมครับพี่น้อง ปลาเสี่ยมครับพี่น้อง ปลาเสี่ยมก็ คือปลาขาวครับมันคือกันครับลักษณะของมัน โอ้ได้หลายโตเลยตัวครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ก็มันอยู่ครับ หลังนี้บ่ถึก โอ้เหยื่อยังดิ้นอยู่หลังนี้ อันมองใดหกมีผักโป่งไม่จอกครับบ่ใครถึก ครับที่แนวทางพี่ มีแต่ผักโป่งเลยครับแน่น ห้ามองที่ใส่เบ็ดก็บ่มีครับพี่น้อง ผักโป่งครับเจ้านี่อันตรายครับกันปล่อยไว้ ให้หลายๆครับนี่ สิแม่นหมดเลยครับป้าคือบ่ก็บ่อยู่ครับ มันหันใจบ่ได้ครับมันขึ้นหันใจบ่ได้ ผักโป่งมันแน่นครับ เจ้า ไว้โดนๆนู่นเป็นสนมครับ มีหอดต้นไม้ พวกเครือพวกต้นไม้ ที่มาเกิดครับ ทางที่เพิ่นก็หว่านแห เอาจอกขึ้นครับ ที่มีปลากินเบ็ดให้บ่ครับไปลุ้นเบิ่งครับ ย่านแต่ปลาบ่อยู่นะครับ บ่ถือเลยครับพี่น้อง ก็ได้หลายอยู่พี่น้องเด้อ ครับ ได้พอแล้วเช้าอยู่ครับ5-6 โตประมาณนั้นล่ะครับ6-7 โตครับ วันนี้ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งส่ำนี้นะครับพี่น้องจังได๋ก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อยามผมยามเบ็ดมื้อนี้ หลังจากเบิ่ง ผมยามเบ็ดแล้วครับ ให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ คิดสิ่งใดขอให้ได้ความปรารถนาครับ ขอให้รวยให้รวยทุกคนเด้อครับ สวัสดีครับ